ครูบาฉ่าย คัมภีรปัญโญแห่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ พระผู้ซึ่งแสดงธรรมะที่ดุดัน ชัดแจ้ง เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ครูบาฉ่ายคนอุดรท่านเล่าว่า ท่านเป็นเหมือนบุคคลทั่วไป ตามประสาวัยรุ่นจะดีก็ไม่ดีจะชั่วก็ไม่ชั่วตามปกติท่านจบด้านศิลปะต่อมาได้เปิดโรงงานหล่อพระระหว่างนั้น ก็ศึกษาธรรมะด้วยรวมถึงทุกศาสนาเหตุที่ศึกษาท่านสงสัยว่าเราเกิดมาทำไมตอนเด็กๆเพื่อนพาไปศาสนาอะไรก็ไปหมด เรียกว่าไร้ศาสนาก็ว่าได้ตอนนั้นท่านไม่เชื่อสนิทใจในศาสนาทำตามปกตินั้นๆ เข้าร่วมเฉยๆเพราะศาสน หาไม่ตอบโจทย์อะไรเลยจึงศึกษาหมดทุกศาสนา ศึกษาแบบทั้งเจาะลึกและผิวเผินในใจลึกๆท่านสงสัยว่า เราเกิดมาทำไมแต่พิเศษสำหรับศาสนาพุทธนั้น ท่านอ่านพระไตรปิฎกมาจนหมดสิ้นครั้งหนึ่งท่านนั่งฟังนิยายเพชรพระอุมา ใน ยูทูบ แต่โฆษณาคั่นเป็นธรรมะเป็นคลิปธรรมของท่านหลวงพ่อชาสุภัทโทเรื่องสมมุติและวิมุตติด้วยความที่ท่านขี้เกียจจบข้ามเลยฟังต่อท่านทนฟังเฉยด้วยลักษณะการนำเสนอหน้าฟังเลยฟังต่อเรื่อยไม่ข้ามเนื้อหาในคลิปคือหลวงพ่อชาท่านถามว่ามีใครรู้ว่าวันเกิดตัวเองไหมในใจทุกคนคิดว่ารู้สิท่านถามอีกว่าถ้าพ่อแม่โกหกละ ถ้าเขาแจ้งวันเกิดผิดละครูบาท่านสะกิดใจในคำตอบว่านี่คือคำตอบที่จริงสุด เราเชื่อแค่ตามเขาบอกหลวงพ่อชาท่านพูดเรื่องจริงพูดจริงที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาท่านจริงเริ่มศึกษาต่อช่วงแรกท่านไม่ปฏิบัติเน้นฟังอย่างเดียวต่อมาเลยอยากบวชปกติท่านมีนิสัยชอบแก้ปัญหาชอบหาคำตอบเป็นทุนเดิมคลิปที่ท่านฟังเป็นคลิปของหลวงตามหาบัวเป็นหลักฟังจนศรัทธาจนเชื่อเพราะท่านเล่า คราวนี้จึงอยากลองของจริงพอปิดเทอมเลยกลับอุดรธานีมาบวชท่านไม่เคยรู้มาก่อนว่าพุทธศาสนามีสองนิกายไม่รู้ข้อปฏิบัติอะไรทั้งสิ้นบวชวัด ดาบ้านบ้านทั่วไปแม่แนะนำเพราะเจ้าอาวาสเป็นญาติกันพอบวชแล้วศรัทธาความเพียรตามมาพยายามทำตามพระวินัยเต็มกำลังท่านเล่าว่า เราไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไรจึงเน้นสมาธิเป็นหลักเน้นตามหาความสงบก่อนต่อมาไปเจอ่านหนังสือมุโตไทยของหลวงปู่มั่นเล่มนั้นเก่าๆบางๆปลกเจาะแล้วหนังสือถ้าบอกให้นั่งเหมือนพระพุทธรูปตั้งใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าธรรมหายใจออกโม หายใจเข้าสังหายใจออกโคทำแล้วได้ทั้งความสงบ และไม่สงบทำไปเรื่อยๆท่านให้เลือกเอาคำบริกรรมสักหนึ่งอย่างมาแนบติดกับลมหายใจหนังสือทำนอบอกแค่นี้อาการใดจะเกิดแล ว่าแต่วาสนาของบุคคลตอนบวชถ้ารับกรรมฐานห้าท่านก็คิดอยู่กับกับกรรมฐานผมขนเล็บฟันหนังไม่คิดถึงอนาคตและอดีตใจไม่วุ่นวาย ในอนาคต และอนาคตทำเรื่อยๆ จนวันที่เจ็ดที่บวชจนล้ากำลังนอนพักในใจท่านตั้งใจว่าตื่นเมื่อไหร่ จะปฏิบัติทันทีรู้ตัวอีกทีตอนตีหนึ่งครึ่งท่านอยากเข้าห้องน้ำแต่อยู่ไกล เพราะห้องน้ำแยกเลยคู่ขานั่งรอจะนอนฝนหยุดทำพุทโธไปเรื่อยๆเพื่อรอฝนทันใดนั้น สภาวะความเจ็บปวดของกายหายหายไปตอนไหน ไม่รู้ลมหายใจหายเสียงฝนตกที่ลงแผ่นสังกะสีดับหายร่างกาย ไม่มีลืมปวดฉี่สนิทตอนไหน ไม่รู้ลืมหมดความรู้ทั้งหมด ไปอยู่ในความ มาเบาลอยอยู่สว่างไสวเพลินอยู่นั้นนาน ไม่รู้วันเวลานานเท่าไหร่ไม่รู้ไม่มีความคิดใดๆอยู่เลย ไม่ปรุงแต่ง ไม่มีความจำมีแต่ความรู้ล้วนๆ บังคับบัญชาไม่ได้ท่านว่าขันขาดแต่เราไม่รู้ตัวไม่รู้จักเวลาแปดโมงเช้าจิตท่านคลายนานกว่าจนลืมตาเริ่มได้ยินเสียงต่างๆ พุทโธกลับมาลืมตาอีกทีแปดโมงเช้าความปิติท่วมท้นความสุขทำให้ท่าน ต้องร้องให้ท่านเล่าว่ามันอิ่มสดชื่น ไม่ฉันสามวันอยู่ได้สบายๆนี่คือครั้งแรกแต่ท่านไม่รู้จักว่ามันคืออะไรโปรดติดตามตอนต่อไปที่มาช่อง YouTube พระสิ้นคิดตอนประวัติครูบาฉ่าย คัมภีรปัญโญกับการสนทนาผ่านไลฟ์ครั้งแรก คลิปปี หกห้า ครูบาฉ่าย